สวัสดีครับท่านผู้ชมผมช่างดิษฐ์ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการแนะนำนะครับเทคนิคการตัดรองทรงสูงกันอีกคลิปหนึ่งนะครับซึ่งก็เคยทำมาหลายคลิปแล้วนะครับแต่ก็ลักษณะศีรษะลูกค้าลักษณะเส้นผมที่แตกต่างกันนะครับก็อยากจะทำให้เพื่อนๆพี่น้องได้ดูไว้เป็นแนวทางนะครับสำหรับหัวนี้นะครับผมค่อนข้างที่จะเก็บยากนะครับเพราะว่าเป็นผมเส้นใหญ่ผมชี้ผมกลางนะครับก็ดูไว้เป็นแนวทางก็แล้วกันนะครับ วันนี้ก็จะขึ้นทรงด้วยฟันรองเบอร์สองนะครับ การขึ้นทรงด้วยฟันรองเบอร์สองก็เหมือนเดิมครับกดให้แนบชิดนะครับแล้วไถขึ้นไปแล้วก็สะบัดไถขึ้นไปแล้วก็สะบัด สำหรับข้างหลังใบหูนะครับให้ตะแคงแบตเตอรี่ นะครับแล้วก็ไถแค่ครึ่งใบนะครับให้ไปเชื่อมกันกับด้านข้างนะฮะ สำหรับท้ายทอยนะครับผมจะค่อยๆไล่ระดับขึ้นไปนะครับคือไถแล้วก็สะบัดไถแล้วก็สะบัดนะครับเราไล่ขึ้นไปเรื่อยๆแล้วแต่ความต้องการว่าเราจะเอาสูงแค่ไหนนะครับกดให้แนบนะครับแล้วก็ไถ นะครับวนไปวนมานะครับให้มันกินเท่าๆกันนะครับเราจะได้เก็บทรงได้ง่าย หลังใบหูนะครับด้านขวาก็ทำเหมือนกับด้านซ้ายนะครับตะแคงนะครับแล้วกินแค่ครึ่งใบไถขึ้นไปนะครับ นะความสูงนะครับมันจะไม่ได้สูงมากนะครับ ไถซ้ำไปซ้ำมาเหมือนเดิมนะครับให้มันกินเท่าๆกันเสร็จแล้วเราก็มาไถตรงขมับนะครับให้มันไปเชื่อมกันนะครับหลังจากที่เราไถด้านข้างมาเมื่อกี้นะครับนะฮะ ไถซ้ำไปซ้ำมาวนไปวนมานะครับ นะฮะมันก็จะดูกลมกลืนมันก็จะดูเท่ากันนะครับ หลังจากที่เราขึ้นทรงด้วยฟันรองเสร็จนะครับก็จะได้ลักษณะนี้นะครับซึ่งเวลาผมทำงานด้วยฟันรองนะครับขอบผมจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับเพราะว่าการที่เราสะบัดข้อมือนะครับให้ระดับความสูงที่เท่ากันนะครับขอบผมจะไม่ได้เหลื่อมล้ำกันเท่าไหร่นะครับมันจะง่ายในการเก็บขอบผมนะครับก็ลองดูเป็นแนวทาง อันนี้เราก็ใช้หวีใหญ่นะครับในการไล่เก็บขอบผมนะครับให้มันดูเชื่อมกันนะครับไม่ให้มันเป็นคลื่นนะครับสำหรับเทคนิคของผมไม่มีอะไรมากนะครับทำเหมือนกับทุกๆทรงนะครับยกลอยแล้วเล็มปลายผมลงไปเรื่อยๆมือต้องนิ่งนะครับสำหรับการใช้หวีในการเก็บขอบเก็บงานมือเราต้องนิ่งนะครับจับหวีให้มั่นคงนะครับแล้วไล่เก็บเป็นแถวๆวนไปวนมานะครับซ้ายไปขวาขวามาซ้ายนะครับสลับไปมาจนมันดูกลมกลืนนะครับตัดไปนะครับเราก็เช็คงานไปในตัวด้วยนะครับว่ามันกลมกลืนไหมนะครับยืนดูข้างหลังนะครับมองจากด้านหลังไปด้านหน้านะครับดูตรงไหนที่มันกลางมันมันมันชี้ออกมาเราก็ไล่เก็บนะครับเพื่อให้มันดูกลมกลืนนะครับการเช็คงานเราต้องเช็คทั้งด้านข้างด้านหลังด้านหน้านะครับ ส่วนท้ายทอยนะครับที่ หลายๆคนนะครับจะ ตัดไม่เท่ากันเอียงบ้างต่ำบ้างสูงบ้างนะครับก็ลองสังเกตดูเวลาผมใช้หวีในการทำงานนะครับยกแต่ละแถวให้มันใกล้เคียงกันที่สุดไล่เก็บเป็นแถวๆค่อยๆไล่ระดับความสั้นลงไปเรื่อยๆนะครับ การวางหวีนะครับก็มีส่วนสำคัญนะครับในการทำงานนะครับเราจะวางยังไงให้ถนัดวางยังไงให้มันกินได้เท่ากันนะครับก็ลองสังเกตแล้วก็ลองฝึกกันดูนะครับ การทำงานนะครับต้องใจเย็นนะครับค่อยๆไล่เก็บ ไปเรื่อยๆนะครับตรงไหนที่มันยังดูไม่กลมกลืนแล้วก็ย้อนกลับมาเก็บนะครับให้สังเกตดูนะครับข้างหลังใบหูนะครับทำไมผมทำเหมือนมันง่ายนะครับเพราะว่าการวางหวีนะครับมันสามารถทำให้เราทำงานได้ง่ายได้คล่องนะครับฉะนั้นเราก็ฝึกนะครับฝึกหวีให้เยอะๆสังเกตดูเยอะๆเวลาผมทำแล้วก็นำไปเป็นแนวทางในการฝึกนะครับ นะฮะยกขึ้นเล็มปลายนะครับยกขึ้นแล้วก็ไล่ปลายผมลงไปเรื่อยๆนะครับหัดพลิกหวีนะครับตัดขึ้นมาพลิกหวีตัดขึ้นมาตัดแล้วก็พลิกหวีนะครับทำบ่อยๆนะครับแล้วเราก็จะเกิดความชำนาญนะครับ หลังจากที่เก็บขอบลบมุมนะครับเรียบร้อยก็จะได้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาไล่ตีนผมไล่จอนให้มันสั้นลงไปอีก ต่อไปเราก็จะมาเก็บจอนเก็บท้ายทอยนะครับเก็บขอบผมให้มันสั้นให้มันขาวลงนะครับ สำหรับ ขั้นตอนนี้นะครับเราจะใช้หวีก็ได้นะครับแล้วแต่ความถนัดจะใช้ฟันรองก็ได้นะครับ อันนี้ผมก็จะใช้เบอร์หนึ่งนะครับในการมาไล่เก็บตีนผมไล่เก็บจอนนะครับไถขึ้นไปแค่ครึ่งหนึ่งระหว่างเบอร์สองนะครับไถขึ้นไปครึ่งหนึ่งแล้วก็สะบัด ข้างใบหูตะแคงนะครับเนี่ยฮะตะแคงให้กินแค่ครึ่งใบนะครับ ไถอ้อมไปด้านหลังนะครับ หลังใบหูพับหูลงทำเหมือนกับเบอร์สองนะครับกินครึ่งใบตะแคงแล้วไถแค่ครึ่งใบ นะฮะให้มันไปเชื่อมกัน ง่ายๆครับทำเหมือนเหมือนกันนะครับระหว่างเบอร์หนึ่งกับเบอร์สอง ท้ายทอยก็ไถสะบัดขึ้นเหมือนเดิมนะครับกดให้แนบแล้วก็ไถขึ้นไปแล้วก็สะบัดกดให้แนบไถขึ้นไปแล้วก็สะบัดนะครับความสูงของผมก็ค่อยๆไล่เหมือนเดิมนะครับถ้ามันดูต่ำเราก็ไถขึ้นไปใหม่แล้วก็สะบัดค่อยๆไล่ระดับความสูงขึ้นไปนะครับจนกว่าเราพอใจนะครับว่ามันสูงพอความต้องการของเรานะครับ แต่ก็ที่สำคัญนะครับเราต้องให้มันเท่ากันนะครับขอบผมต้องสม่ำเสมอนะครับเวลาเราจะเก็บขอบมันจะได้ง่ายนะฮะมันจะดูกลมกลืนดูเท่ากันนะครับ นะฮะ สำหรับด้านขวานะครับก็ทำเหมือนกับด้านซ้ายนะครับให้ตะแคงแบตเตอเลี่ยนนะครับแล้วก็กินแค่ครึ่งใบเหมือนเดิมนะครับไถซ้ำไปซ้ำมาให้มันกินเท่าๆกันเหมือนเดิมนะครับ นะฮะ ตรงจอนก็ทำเหมือนด้านซ้ายเหมือนเดิมครับ กินแค่ครึ่งหนึ่งของเบอร์สองนะไถแล้วก็สะบัดนะครับข้างใบหูก็ตะแคงใช้มุมแบตเตอรี่ในการไล่เก็บให้ไปเชื่อมกันกับด้านหลังนะครับที่เราไถขึ้นมาไว้นี่ฮะ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาเก็บขอบผมช่วงระหว่างเบอร์หนึ่งนะครับที่เราไถขึ้นไปเมื่อกี้เนี่ยฮะที่มันเป็นขอบอยู่นะครับเราจะใช้หวีใหญ่หรือหวีเล็กก็ได้นะครับสำหรับผมแล้วก็ใช้หวีใหญ่ในการเก็บก่อน นะ กดให้แนบนะครับแล้วไล่เก็บปลายผมลงไปเรื่อยๆนะครับตรงไหนที่มันเป็นคลื่นมันดูด่างดูดำเราก็ไล่เก็บไล่แต่งให้มันไปเชื่อมกับเบอร์สองขึ้นไปนะครับมันจะได้ดูกลมกลืน สำหรับขอบผมนะครับตีนผมนะครับเราใช้แบตเตอรี่ในการคว่ำจิกให้มันเป็นกรอบเป็นทรงไปก่อนนะครับมันจะได้เป็น guideline เวลาเราดูทรงมันจะได้ง่ายนะฮะ เวลาเราจิกนะครับ ให้พับหูลงนะครับ เนี่ยแล้วเรามาดูส่วนบนข้างหลังใบหูว่าตีนผมก็สูงประมาณไหนนะครับแล้วเราเอาตรงนั้นเป็น guideline ในการจิกลงมานะครับเพื่อที่จะไม่ให้มันกินลึกเข้าไปนะครับมันจะดูไม่สวยเวลามันยาวแล้วมันจะดูเป็นสอง step ดังนั้นเวลาเรากันขอบผมเราควรเอาตรงที่มันเว้าขึ้นไปสูงเป็น guideline นะครับเพื่อที่จะให้มันดูสวยให้มันดูเท่ากัน อันนี้ก็ฝากเป็นแนวทางนะครับสำหรับน้องๆนะครับที่ยังไม่มีความชำนาญนะครับดูแต่ละคลิปนะครับพยายามที่จะ ดูแล้วก็นำไปเป็นแนวทางก็แล้วกันนะครับบางครั้งนะครับผมอาจจะบรรยายหรือว่าแนะนำไม่ครบถ้วนนะครับฉะนั้นก็ฝาก น้องๆเพื่อนๆพี่ๆนักเรียนช่างตัดผมนะครับพยายามสังเกตพยายามจำนะครับแล้วก็นำไปเป็นแนวทางในการฝึกกันนะครับอาจจะไม่ใช่เป็นแนวทางที่ดีที่สุดนะครับแต่ก็อยากจะแบ่งปันนะครับให้ทุกๆท่านนะครับได้นำไปเป็นแนวทางกัน นะครับด้านซ้ายก็เหมือนกับด้านขวานะครับ ไล่เก็บให้มันดูกลมกลืนที่สุดนะครับ สังเกตดูการวางหวีของผมนะครับมือจะนิ่งนะครับยกแต่ละแถวนะครับแต่ละครั้งให้อยู่ในระดับเดียวกันน้ำหนักเท่ากันการง้างหวีออกมาก็ต้องเท่ากันเนี่ยฮะ เห็นไหมครับกดให้แนบเนี่ยฮะไล่เก็บปลายผมลงไปเรื่อยๆ ดูเหมือนง่ายนะครับแต่ก็ไม่ได้ง่ายเสมอไปนะครับต้องฝึกให้เกิดความชำนาญ สำหรับด้านบนนะครับผมก็จะใช้แบตเตอรี่ในการไล่เก็บให้มันดูกลมกลืนนะครับไม่ให้มันเป็นคลื่นนะครับโดยการใช้หวียกซอยนะครับ การจับแบตเตอรี่นะครับในการตัดผมด้านบนนะครับให้จับที่ท้องของแบตเตอรี่นะครับหงายมือขึ้นแล้วก็จับนะครับเนี่ยฮะ ใช้หวีหวีขึ้นนะครับเล็มปลายผมนะครับมือต้องนิ่งนะครับเวลาเราใช้หวีตัดผมทรงนักเรียนหรือว่าซอยผมด้านบนนะครับเนี่ยมือจะนิ่งนะครับแล้วไล่ให้มันเท่าเท่ากันนะครับอย่าให้มันเป็นคลื่นให้มันดูกลมกลืนที่สุดนะครับเพื่อให้เกิดความสวยงาม ยกขึ้นไล่เป็นแถวๆไปนะครับ ทำไปแล้วต้องเช็คไปในตัวด้วยนะครับตรงไหนที่มันเป็นคลื่นเราก็วนเก็บนะครับตรงไหนที่มันเท่ากันเราก็จบ ด้านหลังหรือว่าด้านข้างนะครับเราก็ไล่ให้มันไปเชื่อมกับด้านบน นะฮะเห็นไหมครับ เล็มปลายผมลงไปเรื่อยๆนะครับให้มันไปเชื่อมกันนะฮะยกขึ้นไล่เก็บเป็นแถวๆทำเป็นแถวๆนะครับวนไปนะครับจากด้านซ้ายก็วนไปด้านขวานะครับ นะฮะ เราต้องการให้มันทุยนะครับเราก็ไม่ต้องไปตัดเยอะนะครับท้ายทอยเราแค่เล็มปลายผมให้มันกลมกลืนไม่ให้มันเป็นคลื่นหรือว่าชี้ดูชี้เดนะครับเล็มแล้วก็เก็บให้มันดูกลมกลืนที่สุดนะครับถ้ามันดูกลมกลืนดูนวลดูเนียนตาเราก็พอนะครับเนี่ยไล่ไปให้มันไปเชื่อมกับข้างบนหลังจากที่เราไล่เก็บให้มันเท่ากันแล้วนะครับนะฮะมันก็จะดูกลมกลืนดูสวยงามนะครับ ผมลักษณะนี้นะครับเวลาผมที่ชี้ที่กลางนะครับถ้าเราเก็บไม่เนียนหรือว่า เก็บไม่สวยนะครับมันก็จะดูเป็นคลื่นดูเป็น รอยหยักนะครับซึ่งมันจะ ไม่สวยงามนะครับลูกค้าอาจจะไม่ชอบนะครับฉะนั้นเราควรที่จะฝึกมือให้นิ่งที่สุดนะครับ นะครับด้านบนก็ไล่ให้มันไปเชื่อมกันกับด้านซ้ายนะครับที่เราตัดมาไว้เมื่อกี้นะครับ มันก็จะดูกลมกลืนนะครับดู สวยงามนะครับสำหรับหัวลักษณะนี้ถ้าเราตัดสวยนะครับลูกค้าจะกลับมาเป็นลูกค้าประจำแน่นอน นะวนกลับไปกลับมานะครับทำไปเช็คไป ดูกลมดูสวยเลยนะครับ นะครับหลังจากที่ เราตัดเสร็จนะครับผมก็จะ เป่าทำความสะอาดให้กับลูกค้าทุกครั้งนะครับและที่สำคัญก็จะเป็นการเช็คทรงไปในตัวด้วยนะครับตรงไหนที่มันยังไม่สวยนะครับเราจะได้แต่งนะครับทำให้มันดูสวยที่สุดนะครับเพื่อความพอใจของลูกค้า สำหรับจอนนะครับแล้วก็ด้านข้างท้ายทอยนะครับลูกค้าต้องการที่จะให้มันสั้นกว่านี้นะครับให้มันขาวนะครับผมก็จะใช้เบอร์ ศูนย์จุดห้า นะครับในการไล่เก็บนะครับตรงจอนสะบัดขึ้นไปเหมือนเดิมนะครับนะฮะไถแล้วก็สะบัดนะฮะ พยายามดึงหนังศีรษะให้ตึงนะครับถ้าหัวลูกค้ามีรอยหยักรอยย่นนะฮะหรือว่า เป็นคลื่นนะครับมันกินไม่เท่ากันเราก็ใช้มือนะครับหัวมือดึงนิดนึงนะครับเพื่อให้มันตึงนะครับด้านข้างก็กินแค่ครึ่งใบเหมือนเดิมนะครับท้ายทอยก็ค่อยๆไล่ระดับนะครับเราจะเอาสูงประมาณไหนเราก็ดูลักษณะศีรษะลูกค้าไปด้วยนะครับถ้าลูกค้ามีลักษณะศีรษะที่ยาวนะครับคอยาวเราก็ไถขึ้นสูงได้นะครับไล่เก็บนะครับทั้งสองฝั่งให้มัน เท่ากันนะครับเวลาเราเก็บขอบผมมันจะได้ง่ายนะฮะ ทำเหมือนกับที่เราใช้เบอร์หนึ่งเมื่อกี้นะครับเพียงแต่ว่าเปลี่ยนมาเป็นเบอร์ ศูนย์จุดห้า นะครับเพื่อให้มันดูขาวให้มันดูนวลขึ้นนะครับตามความต้องการของลูกค้า นะเสร็จแล้วผมมาใช้เบอร์หนึ่งนะครับในการไล่ขอบผมระหว่างเบอร์ ศูนย์จุดห้า อีกรอบหนึ่งนะครับนี่ฮะ เราจะใช้หวีก็ได้นะครับแต่สำหรับผมวันนี้ก็ใช้เบอร์หนึ่งให้ดูก่อนเดี๋ยวเราค่อยใช้เบอร์ ใช้หวีในการไล่แต่งอีกรอบหนึ่ง เป็นการลบขอบเป็นการลบขอบผมนะครับหลังจากที่เราใช้ ศูนย์จุดห้า นะครับเราก็ใช้เบอร์หนึ่งไล่ให้มันไปเชื่อมกันกับด้านบนอีกรอบหนึ่งนะครับ ไถวนไปวนมานะครับให้มันดูเท่ากันนะครับเวลาเราใช้หวีเก็บงานนะครับมันจะได้ง่ายจบงานได้เร็วนะครับ อันนี้ก็ใช้หวีเล็กนะครับในการมาไล่เก็บอีกรอบนึงนะครับหลังจากที่เราใช้เบอร์หนึ่งนะครับลบขอบผมเมื่อกี้ไปนะครับ ตรงจอเราต้องการสั้นอยู่แล้วไถไปเลยนะครับไถแล้วก็สะบัดนะครับ เอียงออกมานะครับกดให้แนบแล้วก็ง้างหวีออกมานะครับ อย่าให้มันเป็นคลื่นนะครับเวลาเราเก็บขอบผมต้องให้มันเชื่อมกันนะครับอย่าให้มันเป็นจุดด่างดำหรือว่าเป็นคลื่นอยู่มันจะไม่สวยนะครับนะฮะ ตะแคงแล้วเก็บตีนผมให้มันดูกลมกลืน นะครับ ให้มันเป็นขอบ ให้มันดูสวยนะครับ ดูเด่นขึ้นนะครับสำหรับขอบผม ให้มันเชื่อมกันนะครับ ระหว่างเบอร์หนึ่งกับ เบอร์สองด้านบนนะครับ ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ตีนผมตรงท้ายทอยตรงไหนที่มันยังดูด่างดูดำนะครับ กดให้แนบแล้วก็ไถ กดให้แนบแล้วก็ไถ นะ ทำไปเราต้องคิดไปนะครับ ว่าเราจะเอาส่วนไหนของหวีในการเก็บนะครับ ถ้าตรงท้ายทอยตรงตีนผมนะครับ เราต้องการให้มันสั้นให้มันขาว เราก็ใช้ปลายหวีนะครับในการกดแล้วก็ง้างออกมาแล้วก็ไถ ส่วนบนนะครับที่มันไปเชื่อมกันให้มันดู slope ขึ้น เราก็ใช้ส่วนที่หนาหน่อยนะครับ ป้องกันการตกหวีด้วย แล้วก็ไล่เก็บแค่ปลายผมลงไปนิดหน่อยนะครับ ค่อยๆไล่ระดับลงไปแบบนี้นะครับ มันจะได้ดู slope ขึ้นดูสวยงามนะครับ ไม่ใช่ว่าเรา ตัดยังไงก็ตัดอย่างนั้นโดยที่ไม่ได้คิดเลยนะครับ เราต้องวางแผนในใจ เราต้องคิดในใจอยู่เสมอว่า เวลาเราทำงานเราจะทำยังไงมันถึงจะสวยนะครับ ใช้ตรงนี้ตัดแล้วมันไม่กิน หรือว่าใช้ตรงนี้ตัดแล้วมันสั้นเกินไปนะครับ เราก็สลับสับเปลี่ยนกันกับอุปกรณ์ของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นหวี ไม่ว่าจะเป็นฟันกรรไกรฟันปลา ไม่ว่าจะเป็นกรรไกรซอย ไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่นะครับ เราต้องเรียนรู้นะครับจากประสบการณ์นะครับ ตรงไหนที่เราทำแล้วมันดูสั้นเกินไปนะฮะ เราก็ต้องจำว่าเออเราใช้อันนี้ตัดแล้วมันดูสั้นนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนมาเป็นหวีใหญ่มันจะสั้นไหม มันจะดูสวยกว่าไหมนะครับ เราต้องอ่า พยายามจำแล้วก็ปรับปรุงใช้การไปเรื่อยๆ นะครับ ท้ายทอยก็จะดู slope ขึ้นนะครับ ดูนวลดูสวยนะครับ ถ้าเราใช้หวีเก็บแล้วทำงานได้เนียนได้นวลนะครับ ลูกค้านะครับประทับใจแน่นอนนะครับ ฉะนั้นก็อยากจะฝากน้องๆ พยายามฝึกกันเยอะๆนะครับ อันไหนไม่เก่งก็พยายามดูเยอะๆนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนด้วยนะครับ ด้านขวานะครับ หลังใบหูลูกค้านะครับ ที่ใครเวลาทำแล้วไม่ถนัดนะครับ ก็พยายามสังเกตดูเวลาผมทำงานนะครับ ง้างออกมาแล้วก็ไถนะครับ พยายามวางหวีให้ได้ตำแหน่งนะครับ ใช้มุม ปัตเตอร์เลียนในการไถนะครับ นะขมับก็ไล่ให้มัน ขาวให้มันนวลนะครับ ข้างบนก็เก็บขอบอีกรอบหนึ่งนะครับ ให้มันดูกลมกลืนที่สุดนะครับ ค่อยๆเก็บค่อยๆแต่งไปครับสำหรับการทำงานนะครับ เราต้องใจเย็นๆนะครับ ค่อยๆ เก็บค่อยๆแต่งเอา ตรงไหนที่มันยังดูดำนะครับ ดูไม่กลมกลืน เราก็วนกลับมาเก็บอีกรอบหนึ่งนะครับ นะฮะ หลังจากที่เราเก็บเสร็จนะครับ ใช้หวีเล็กเก็บเสร็จนะครับ เราก็มาใช้หวีใหญ่ในการไล่เก็บงานอีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่าเวลาเราใช้หวีเล็กนะครับ มันอาจจะเป็นคลื่นบ้าง มันอาจจะยังไม่เนียนบ้างนะครับ เราก็ใช้หวีใหญ่ในการมาเก็บขอบผมด้านบนให้มันเชื่อมกันอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อความสวยงาม เพื่อความเนียนนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ความชำนาญของแต่ละคนนะครับ บางคนก็ใช้หวีเล็กทีเดียวจบ บางคนก็ใช้หวีใหญ่ทีเดียวจบนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เทคนิคของแต่ละช่างนะครับ เวลาผมใช้หวีใหญ่ในการเก็บนะครับ ผมก็จะไล่เก็บแค่ปลายผมนะครับ มันจะไม่ได้สั้นเกินไปนะครับ จะค่อยๆไล่สังเกตดูนะครับ เวลาเราทำงานไปสายตาเราก็กวาดเช็คดู ตรงไหนที่มันยังดูเป็นคลื่นหรือว่ายังไม่กลมกลืนนะครับ ผมก็ค่อยๆไล่เก็บนะครับ ไล่ปลายผมลงไปเรื่อยๆ แล้วก็ดูนะครับ ถ้ามันสวย ถ้ามันกลมกลืนกันแล้วก็พอนะครับ เป็นการเก็บงาน เป็นการแต่งงานให้มัน เก็บงานเก็บรายละเอียดให้มันดูกลมกลืนแค่นั้นเองนะครับ แต่ถ้าบางท่านก็อาจจะจบงานเลยก็ได้นะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ ความ คิดเห็นของแต่ละคนว่าประมาณนี้สวยหรือไม่สวยนะครับ บางท่านดูแล้วคิดว่าสวยก็จบงานได้ แต่บางท่านมีความปราณีต มีความสุขุม มีความรอบคอบ ก็พยายามแต่งพยายามเก็บให้ลูกค้าให้มันดูนวลที่สุดนะครับ ก็ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาติดตามชมนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกๆการกดไลค์กดแชร์นะครับ ยังไงก็อย่าลืม กดกระดิ่งนะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆขึ้นมาจะได้รับการแจ้งเตือน นะครับ หลังจากที่เราเก็บเสร็จก็จะดูนวลดูเนียนประมาณนี้นะครับ สำหรับด้านบนนะครับ เราเช็คดูนะครับ ตรงไหนที่มันยังเป็นคลื่นอยู่ ยังไม่นวลยังไม่เนียน ก็เก็บก็แต่งนิดนึงนะครับนะฮะ มือต้องนิ่งนะครับ การใช้หวีนะครับ เก็บผมด้านบน มือต้องนิ่ง วางให้อยู่ในระดับเดียวกันอย่างสม่ำเสมอนะครับ อย่าไปสั้นบ้าง สูงบ้าง ต่ำบ้าง มันจะเป็นคลื่น มันจะไม่สวย ฉะนั้นก็มือต้องนิ่งนะครับ ค่อยๆเล็มลงไป เห็นไหมฮะ ค่อยๆแต่ง ตรงไหนเราหวีขึ้นมาปุ๊บ เราเห็นว่าตรงไหนมัน มันยาวกว่าเพื่อนนะครับ ตรงไหนที่มันดูสูงกว่าจุดอื่น เราก็ไล่เก็บปลายผมมันลงไปให้มันเท่ากัน แล้วก็เช็คดูนะครับ ถ้ามันกลมกลืนดีก็จบงานได้ นะครับ ค่อยๆแต่ง ค่อยๆเก็บไปนะครับ เพราะว่าบางครั้งถ้าเราปล่อยงานไปเลยนะครับ บางทีลูกค้ากลับบ้านไปนะครับ ไปส่องกระจกอาจจะดูเป็นคลื่นนะ อาจจะดูเป็น อ่า เป็นหลุม เป็นคลื่นอยู่ ดูไม่สวยนะครับ ลูกค้าก็ไม่ประทับใจ ฉะนั้นก่อนที่เราจะปล่อยลูกค้า ก่อนที่เราจะจบงาน เราควรที่จะเช็คงานให้ลูกค้าก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น อ่า ตีนผม ไม่ว่าจะเป็นด้านบน ไม่ว่าจะเป็นด้านข้างนะครับ เราเช็คให้ละเอียดนะครับ เพื่อที่จะทำให้ลูกค้าประทับใจนะครับ อันนี้เป็นการใช้ฟันปลานะครับ ในการมาไล่ปลายผมให้มันดูพลิ้วนะครับ ให้มันดู กลมกลืนนะครับ ไม่ให้มันดูทู่ มันดูเป็น แท่งเกินไปนะครับ เพราะว่าเวลาเราใช้แบตเตอรี่ไถบางทีมันจะดูเป็น เป็นทู่ๆไป มันไม่พลิ้ว ฉะนั้นเราใช้ฟันปลาในการมาไล่ปลายผมนะครับ มันจะดูพลิ้ว ดูไม่ทู่ ดูสวยงาม ดูกลมกลืนนะครับ ดูนวลตานะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เทคนิคของแต่ละช่างอีกเหมือนเดิมนะครับ บางท่านก็อาจจะใช้แค่แบตเตอรี่ก็จบ บางท่านก็อาจจะใช้ กรรไกรซอย หรือว่ากรรไกรฟันปลาก็จบ อันนี้ก็อยู่ที่ความถนัดดีกว่า อยู่ที่ความชำนาญของแต่ละคนนะครับ สำหรับผมผลงานนะครับทรงนี้นะครับ เวลาหลังจากที่ตัดเสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะครับ ก็ลองติดตามดูคลิปหน้านะครับ ผมจะทำรวบรวมไว้เป็นคลิปสั้นๆนะส่วนคลิปนี้นะครับ จะเป็นการแนะนำเทคนิคนะครับทำให้ดูอย่างละเอียดนะครับ เพราะว่าถ้า มันยาวไปนะครับ มันอาจจะทำให้ท่านผู้ชมเบื่อนะครับดังนั้นก็เลยจะทำแบ่งเฉพาะ หลังจากที่ผมตัดเสร็จแล้วผลงานจะเป็นยังไง ก็จะเอาไปรวบรวมกับคลิปหน้านะครับ หลังจากที่เสร็จแล้วนะครับ เราก็เป่าทำความสะอาดนะครับ ก็ถือว่าจบงานได้นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ